สำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหารถเก๋งราคาถูก ส่งแค่เดือนละประมาณ 7,000 บาทนะครับ วันนี้นะครับเซลล์น้องณจะพามาดูคันนี้เลยครับผม เหมือนเดิมเช่นเคยครับเป็นเจ้า Toyota Yaris 1.2G นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปี 2018 นะครับ บอกเลยเลขไมล์วิ่งไปเพียง 49,000 นะครับ ตีไป 50,000 โลเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยเลขไมล์เท่านี้ สภาพรถเหมือนได้ป้ายแดงคันนี้แล้วนะครับ บอกเลยว่า ใครที่กำลังดูคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้ดูให้จบนะครับ ว่าน้องนั้นใหม่จริงๆนะครับ เป็นสภาพยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนี้เลยนะครับ ผม มาเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะครับ บอกเลยครับ มาเริ่มตรงกระจังหน้านะครับกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำแบบนี้นะครับ เป็นโฉมใหม่ของ Toyota Yaris นะครับ บอกเลยว่าเป็นสีดำมีเขาเรียกว่าขีดชุบโครเมียมตัดแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ สวยๆแบบนี้เลย สัญลักษณ์ Toyota ก็ ยังไม่ไหม้อยู่เลยนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าใหม่จริงๆนะสำหรับ สัญลักษณ์ Toyota ข้างหน้ากับกระจังนะครับ บอกเลยมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงจะมีตรงไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบหลอด แล้วก็จะมีไฟ daytime running light มาให้แบบนี้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ผมบอกท่านผู้ชมเลยนะครับ ว่ารถสภาพสวยมากจริงๆนะครับ แบบนี้เลย ปุ๊บเห็นไหมครับ ไฟเขาเรียกไฟยังแบบเงาไม่มีรอย จากการใช้งานที่เขาเรียกสมบุกสมบันเลยนะครับ ก็มาดูกันต่อที่ด้านล่างนิดนึงครับ ก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วทั้งสองฝั่งแบบนี้ด้วยนะครับ จะได้ไปต่อครับมาต่อกันที่ ด้านข้างนะครับ มาดูกันที่ล้อนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กเดิมของ Toyota นะครับ สีเทาแบบนี้ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เป็น เดี๋ยวดูกันนะครับ <coughs> ยางเป็น ขอบ 15 นะครับ แบบนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับ ยางขอบ 15 185/60 นะครับ แบบนี้บอกเลยว่ายางสภาพยังเดิมๆออกไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรกันเพิ่มแล้ว ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับอาจจะให้ดูสีด้านข้างรถนะครับ ยังไม่ไหม้สวยๆแบบนี้เลย บอกเลยว่าคันนี้ <coughs> ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว มาดูกันต่อที่กระจกนะครับ กระจกมีสัญลักษณ์โตโยต้าแท้อยู่อย่างนี้เลยนะครับ ทั้งสี่ฝั่ง บอกเลยนะครับ ว่าแท้ทุกบานนะครับ มีสัญลักษณ์นี้ยังอยู่ครบ ไม่มีเปลี่ยนมานะครับ กระจกแล้วก็มาที่มือจับนะครับ มือจับก็ใส่ที่ชุบโครเมียมกันรอยมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ เป็นแบบแฮชแบ็กนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ ตรงเสาอากาศ รุ่นนี้เป็นครีบฉลามมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้เป็นแบบเป็นเสาอากาศออกมานะครับสำหรับ 1.2G คันนี้ มาดูกันนะครับ ว่าตรง ส่วนท้ายมีอะไรกันมาบ้างนะครับ ในส่วนท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้แล้ว2ตัวแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย คือเก็บงานเรียบงานยังเรียบร้อยอยู่นะครับ เซ็นเซอร์ไม่ได้มีปัญหา แล้วก็มีแผ่นสะท้อนแสงนะครับแต่จะเปิดด้านหลังให้ดูนะครับ แบบนี้เลย ดูด้านหลังนะครับ ตรงกระโปรงหลังรถนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่นะครับ จุดต่างๆยังอยู่ครบดีน็อตไม่เคยขันนะครับ ดูได้เลย ทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่เคยขันแบบนี้ ในคันนี้มีที่รองของมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ที่วางของนะครับ แบบนี้ มาดูคอนโซลด้านหลังนะครับดูตรงผ้ากำมะหยี่นะครับ ไม่เก่าไม่มีรอยเปื้อนเลยนะครับ สภาพเหมือนรถใหม่เลย อันนี้ไม่ได้ขนของไม่ได้ใส่ของแน่นอน แล้วสามารถบรรจุของได้เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมดูแล้วว่า มันไม่พอขน ตรงนี้มันก็พับเบาะได้นะครับสำหรับ ยาริสแฮชแบ็กคันนี้นะครับ บอกเลยว่าท่านผู้ชมรู้อยู่แล้วว่ามันพับได้นะครับ ขนของไปไหนมาไหนก็ยังสะดวกนะครับสำหรับ Toyota Yaris เดี๋ยวมาดูที่คอนโซลนะครับ คอนโซลด้านในมาดูตรงประตูนะครับแผงประตู โซนข้างในนะครับตกแต่งเป็นสีดำมีสีเทาเมทัลลิกตัดนิดนึงนะครับ ตรงคอนโซลนั้นนะเท่านั้นเลย ดูนะครับความใหม่ความเดิมผมให้ดู ความใหม่ความเดิมแล้วกันนะครับ เราไม่มีเสนอลูกค้าแล้วเพราะรถมันดีจริงๆนะครับ มีแผ่นรอง scuff plate มาให้แบบนี้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้ ดูเม็ดอาร์ครถครับไม่มีชนไม่มีอะไรนะครับ ลูกค้าน่าจะเอามา turn แล้วไปออกคันที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับสำหรับคันนี้ผมว่านะ ปึ๊บนะครับเม็ดน็อตอะไรยังอยู่ มาดูเบาะครับเบาะเป็นเบาะผ้ามีเดินเส้นด้ายเป็นสีฟ้านะครับเห็นชัดเจนสวยงามแบบนี้ เบาะยังกระชับไม่ยุบไม่ย่นมากนะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยโอ้ คุ้มๆแบบนี้เลยนะครับ ซื้อไปทั้งประหยัดทั้งคุ้มนะครับ แล้วก็ได้ของครบๆมีปุ่ม Engine Start มาให้ตรงนี้ บอกเลยว่าสะดวกสบายไม่ต้องควักกุญแจมาสตาร์ทให้ลำบากนะครับ มาดูกันต่อที่เครื่องเสียงแล้วกันนะครับ เครื่องเสียงเป็นแบบนี้เลยแบบเครื่องเสียงกดรองรับ USB AUX นะครับ แล้วก็เป็นแอร์หน้าปัดดิจิตอลแล้วนะครับ ก็กดอย่างนี้ครับเป็นหน้าปัดดิจิตอล มีที่วางแก้วมาให้เกียร์ CVT นะครับสวยๆแบบนี้เลย ด้านตรงนี้มี Airbag มาให้นะครับ คนนั่งแล้วก็คอนโซลหน้ายังใหม่อยู่นะครับ ให้ดูสภาพโดยรวมนะครับ บอกเลยว่ารีบโทรเข้ามาจับจองนะครับ เลขไมล์น้องวิ่งไปเพียง 50,000 โลเอง ผมบอกเลยว่ากลิ่นเจ๊กยังอยู่นะครับ ผมมารีวิวเนี่ยแบบผมอยากซื้อเองเลยนะครับ ผมบอกท่านผู้ชมเลยรีบเข้ามาซื้อกัน ก่อนที่จะมีคนซื้อน้องไปนะครับ งานนี้ ใครดีใครได้นะครับ ใครไวใครได้ไปนะครับ คันนี้สำหรับเจ้า Toyota 1.2G คันนี้นะครับยาริสนะครับ บอกเลยว่าท่านใดนะครับ ที่ดูแล้วสนใจนะครับ รีบโทรเข้ามาจับจองนะครับ บอกเลยโฉมใหม่ all new เอ้ย ตัวโฉมใหม่ของยาริสคันนี้นะครับ บอกเลยว่าแป๊บเดียวมีคนมาซื้อออกไปแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ